ว้ายมดแดงเป็นตัวเลย ไม่ต้องห่วงครับมีกล้องจับภาพไว้อยู่ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเราได้คอนเทนต์หนึ่งอัน
พนักงานเขาจะอยู่ไงถ้า CEO เขาเป็นอะไรไป มันมูเจ้ากินนั่นก้อยกินขมปะ ฮะ ฟังไม่ออก
ฟังไม่ออก
มูเจ้า
นี่อะไรพี่พงษ์ อันนี้อะไร
จะโพกหัวให้เหงื่อมันออกเราทำกับข้าว
วันนี้เรามาทำอะไรวันนี้เราเนี่ย
วันนี้เราทำมาทำ แกงหน่อไม้แกงเปลือกหรือว่าภาษาอีสานเรียกแกงหน่อไม้แต่ว่ากรุงเทพเขาเรียกแกงเปลือก
ไม่ผิดมันก็ไม่เป็นอย่างนี้
แล้วแกงเปิดเขาใส่อะไรอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูว่าสูตรพี่โอ่งอ่ะหรือว่าสูตรสารคามสูตรอีสานเขาใส่อะไรบ้างเรามีเห็ดเผาะด้วย
ไหน
อันนี้ไม่ใช่ลานะอันนี้แช่ฟิตไว้น้ำแข็งนะ
<laughs> แล้วพี่องค์อะไรตั้งใจจะมาทำให้คนดูดูแม่เตรียมไว้อีกแล้ว
ก็เลยเนี่ย
<laughs> แบบกระชับหน่อย
มันฝนสิตก
แม่บอกฝนจะตกก็เลยกลัวไม่ทันเดี๋ยวเราแกงแป๊บเดียวเพราะว่าหน่อไม้แม่ก็ต้มไปแล้วนี่ ไม่ใช่ต้มดิ
ไหน
ขัวไว้เรียบร้อยขัวเขาเอิ้นขัว
คั่วไว้แล้ว อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะแต่มันเป็นสีแดง
คั่วภาษาอีสานคืออะไรพี่องค์
ก็ต้มมันเนี่ย
นอใหม่นอสร้าง
คั่วไงก็คั่วไง
นอสร้างก็นออย่างก็ได้แล้วว่ะ อ๋อเดี๋ยวมาใส่ สร้างเอามาเนี่ยกับ
หวานแล้ว
อร่อยเหรอ
ไก่ของเจ้าเนี่ย
แกงหน่อไม้นี่เขาใส่ปลาร้าปะ
ใส่นั่นไปอ่ะ
ใส่
เอามาคั่วใหม่ไหม
แต่ว่าวันนี้พี่ผมจะใส่ปลาหมึกแห้งไปด้วยใส่ไข่มดแดงแต่เห็ดเผาะนี่ไม่ใส่ดีกว่ามันนานแล้ว
อ่า
มันไม่สวย
อ่ะ
เดี๋ยวทำให้ดู
เชฟเขาต้องมีอะไรที่ตัว
ไม่อันนี้
ถ้าเขามามัดหัว
เว ลาทำไอ้นี่แล้ว
เหงื่อ
เหงื่อมันไหล
ใส่ปุ๊บเป็นไทยทศมิตรเลยนะรู้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ผูกไม่ให้มันไอ้นี่เฉย
มันเลยหัวต้องให้คนผูกให้เฮ้ยมันไม่ได้ออกไทยทศมิตรนะมันออกไปเป็นปูพงศิษฐ์อะ เฮ้ยแล้วในหม้อนั้นอะไรอะพี่โอ
น้ำใบยานางนี่ น้ำใบยานางที่สรุปเราไม่ต้องทำเลยแม่ทำเตรียมให้หมดแหละ
วันหลังให้หนูมาก่อนไหมล่ะถ่ายแม่ทำ
โอ้โหเมื่อเช้ากูยังปลุกอยู่เลย
<laughs>
เดี๋ยวเราไปโขลกเครื่องแกงแต่ตอนนี้เรามาก่อไฟก่อน
หัวไส้
ไฟนี่พี่โอ่งก็ไม่ได้ก่อนนะรู้ปะเนี่ย
แล้วจริงๆอ่ะมีอ่อมปลาไหลด้วยแต่ว่าเอาจริงแม่ทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวกูพาไปดูอ่อมปลาไหล
<laughs>
ดู
ว้า
แม่ทำหมดแล้ว ดีกูมาทำแกงหน่อไม้
แล้วมาทำแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้รอบนี้ทำให้ใครกิน
ทำให้เพื่อนเรามีเพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่รวยด้วย
ระดับพันล้าน
ว้าย
ไม่ใช่เพื่อนเรา
<laughs>
เขาเป็นถ้าเราดูคลิปก่อนหน้านี้ไปใช่ป่ะเป็นคลิปที่เขามาสปอนเซอร์บ้าน แล้วทีนี้เขามานอนอยู่สารคามแบบ
อ่า
3-4 วันเลย
อ่า
แล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรให้กินก็แกงหน่อไม้ให้กิน เขาน่าจะ
เขาชอบนะ
กินเขาชอบ
ไปเดี๋ยวเราไปดูตอนโขลกเครื่องแกง
ผ่านไป2 ปีที่เธอ ลาหายจาก
พี่โอ่งทำอะไรอยู่พี่
เครื่องปรุงสำคัญอีกชนิดหนึ่งของ การทำแกงหน่อไม้ก็คือข้าวเบียร์เฮ้ย ข้าวอะไรไม่รู้แต่เอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำแล้วมาตำให้มันเหมือนเป็นเหมือนแป้งมัน ข้าวเบี้ยนี่แหละมันจะมีสองแบบอะข้าวเบื่อก็คือเอาข้าวเหนียวที่เรานึ่งสุกแล้วเอาไปปิ้งแต่ว่าเนี่ยเราเอาข้าวเหนียวที่เป็นข้าวสารอะมาแช่
แล้วเอามาตำ
แล้วก็มาโขกโขกให้มันเป็นแป้งอะนี่ แล้วมันก็ได้น้ำหนืดๆมันก็จะได้ความหวาน จากข้าวเอาจริงแกงหน่อไม้มันเหมือนง่ายแต่ว่าขั้นตอนมันก็เยอะเหมือนกันนะถ้าเราไปหาหน่อไม้มาเราต้องเอาหน่อไม้มาแกะเอามาเผาแล้วก็เอาไปคั่วคั่วเพื่ออะไรเอาเหมือนเอาไปต้มให้ความขมมันออกอะ ถ้าใครชอบกินขมก็ไม่ต้องต้มก็ได้แต่ว่าเอาออกเถอะ
แล้วธูปเกี่ยวอะไรกับแกงหน่อไม้ปะ
ทู่มันไล่แมงวัน
อ๋อ หนูนึกว่าป้าหนูจุดไหว้พระ
ไม่ได้ไหว้พระไล่แมงวันพอมันเป็นหน้าฝนว่าฝนตกแล้วแมงวันมันจะเยอะ
อันนี้พอตำข้าวเสร็จแล้วไงต่อ
พอเราได้ข้าวแล้วเราก็จะมาตำเครื่องแกง
ข้าวมันช่วยทำให้อะไรอ่ะ
แกงมันหวาน
อ๋อข้าวมีส่วนผสมทำให้หวานเหรอ
หวานแล้วก็น้ำมันจะหนืดๆข้นๆ
อ๋อ
เหมือนน้ำราดหน้า
ใช้แทนแป้งได้เลยใช่ปะ
ใช่ แล้วก็เครื่องแกง
เอาทีมันดีกว่า
ก็จะมี แม่มีกระเทียมมานี่
ฮะ แต่แค่หัวหน่อยแห้งแล้วเนี่ยหอยอยู่ไหนที่แม่รัก
ไปส่งเฮเชปะใช้ นั่งอย่างเดียวแล้วก็ใช้
แล้วบอกว่ากลับมาไม่อยากให้พ่อแม่เหนื่อย
ก็ว่าเหนื่อยทุกคลิปแหละ
แต่ป้าหนูบอกว่าแกงหน่อไม้เขาจะไม่เผ็ดมาก
แต่ว่าแล้ว
แกงหน่อไม้แต่หน่อไม้มันก็เผ็ดแล้ว
แต่ว่าถ้าคนชอบกินแบบแซ่บๆเผ็ดๆก็ได้
อ่าฮะ
เหมือนเรากระเทียมมีตะไคร้
ทำหนังที่แม่เขาเห็นไหนเนี่ย
แต่ว่ากระเทียมเราไม่โขลกก็ได้นะบางคนเขาก็ทุบแล้วก็ใส่เลย
อ๋อพี่องค์แล้วทำไมพริกถึงต้องใช้เป็นพริกสองแบบอ่ะ
มันหอมไง นี่อันนี้มันจะทำให้มันหอมเลย นี่ใส่คั่วไปด้วยเลย
อ๋อ เหรอ
แล้วก็หอมแดง หอมแดงนี่มันก็จะให้ความหวานใส่ไปเลย
หมดเลยเหรอ
โขลกหยาบ
โคยาๆเป็นยังไง
ๆโอ้ย
ไม่เสียงยัง
เจิงเจิง
ว้าย
โอ้ลูกหม้อน้ำ เอาสักทีไปคน
เฮ้ยน้ำเป็นสีเขียวเพราะว่า
เน่าเน่าเน่า น้ำมะยะนาง
ทำไมถึงใช้น้ำใบย่านางอ่ะพี่องค์
มันถึงจะอร่อยไง
เอาหน่อไม้ลงได้
เหรอ นี่ถ้าพี่องค์ยังไม่ลงหน่อไม้แม่ทำเสร็จแล้วนะคะ
มา อุ้ยนี่น้ำใบยะนางเดือด
คนนอกว่า มาเฮ็ดอันนี้
ช่วงอย่าเพิ่งโอเค
ๆนี่ใส่ไปเลย
ถ้าว่าน้องมันเป็นคือนอสร้างอย่างนี้
หน่อไม้ที่มันเป็นสีแดงเพราะว่ามันคือหน่อซาง
นอซางคือ
หน่อซางก็คือ ช้าง
จริงเหรอ
ไม่จริง
อ้าว โอ้ เหมือนเพียวัวอะไรอย่างนี้เลยอะเฮ้ยอันนั้นอะไรอะไม่เคยเห็นเลย
ไอยอดฟักทอง
ใส่ด้วยเหรอ
แม่
ใส่ให้มันน้ำเป็นเหนียวเหนียว
ไม่ต้องใส่ก็ได้หรอก
ระหว่างเชฟตัวจริงกับซูเชฟนะคะ
นี่ เอาใส่เขาเบียร์ก่อนมาแม่หรอกแม่
ใส่ลงไปเลยเนี่ยใส่ลงไปเลย
ช่วงปลาหมึกอ่ะ
ปลาหมึกเราใส่ที่หลัง
ต้องย่างก่อนปะ
นี่ใส่ไปไม่ต้อง
ตำแตกบ่เขาเวีย
เตะ
คือเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่
นั่นแหละ
ล้างครกลงไปน้ำเลย
สูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งที่ทำให้แกงหน่อไม้เราคือใส่ปลาหมึกแห้งนะ
อ่า
เจ้าเอาปลาหมึกแห้งมาเราซื้อมาแล้วแต่ปกติไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ปลาหมึกแห้งที่เป็นตัวที่เขามาปิ้งกินน่ะเหรอ
นี่แหละมันเลยทำให้น้ำซุปนัว
เอาออกมาดู
หาบัดเดี๋ยวเอาลงจังเอาใส่
อ๋อแล้วก็คือเอาต้มลงไปเลยเหรอพี่โอ่ง
เอาออกเราต้องเอาออกจากไม้ก่อน
เอาไปแห้งมาใส่หัว
ใส่ไป
อมไปเลย ก็คือ
เหมือนเราไปแข่งไงดีปะ ไอ
อมบัดทุกข่ายบัด
เชฟกระทะเหล็กแล้วแบบมีผู้ช่วยอยู่หลังสแตนแบบเพียบเลย
แล้วถ้า Top Chef อะไรสักอย่างเขาติดต่อพี่โอ่งมาให้ไปแข่งไปปะ
ไม่ไป
หนูเห็นพี่กูขี้เมาเขาไปแข่งนะ
ไม่
ปลาหมึกใส่สองไม้พอแล้วพี่
อ๋อ
มันอร่อยนะ
มึงชอบใช่ปะ มึงชอบก็เอามาดิเอามาใส่หมดเลยได้แล้วปลาหมึกนี่มันเค็มนะถ้าชิมก่อนนะจริงๆเครื่องปรุงไม่ต้องปรุงเยอะใส่
อีแม่ใส่ผงชูรสไปแล้วใส่เกลือใส่กันไปแล้ว
ผงชูรส อ่ะ
จบ
จบ
ก็ยังทำมาเดี๋ยวใส่ให้มันกินน้ำน้อย
เนี่ยง่ายปะ
ก็ง่ายดิแม่ปรุงแม่ทำอะไรเสร็จแล้วอ่ะ
จริงคือขั้นตอนจริงๆอ่ะถ้าเราจะทำให้ดูคือตั้งแต่แบบการเตรียมหน่อไม้
อ่า
เอาลงไหมเขาเบียร์ลงไหมลูก
การคั้น ไอเนี่ยน้ำใบยะนางตรงเนี้ยข้าวเบอร์นี่ใส่ไปเลย แม่บอกละเอียดเลยทำไมมันยังเป็นเม็ดอยู่เลยก็แค่นั้นขี้เกียจโขก
ว้ายสี่ความจริง
จริงๆอ่ะวันนี้ทุกคนจะได้ดูแกงอ่อมแกงหน่อไม้กับอ่อมปลาไหล แต่ว่าเราออกมาเนี่ยถึงเนี่ย8:30กับแม่ทำเสร็จแล้ว
คือเราต้องตื่นเช้าแค่ไหนถึงจะมาทันแม่
แม่แล้วCEO กระเบื้องตื่นยัง
<laughs> มันอร่อยจริงๆปะ
อร่อยดิ
มันเป็นสีเขียวอะ
อร่อย
เอาปลาร้าไปใส่ลูก
เรายังไม่หมดเดี๋ยวเรายังไข่มดแดงอีกแม่ใส่เกลือไปแล้วหรอวะ นี่
หนูก็กินเองเลยคนใส่แล้วตอนขัวคนแกงน้ำใหม่นั่นน่ะพ่อจะกัน
แค่นี้เองเหรอ
ได้กลิ่นหอม เดี๋ยวตัวนี้ใส่ต้นหอมใส่ผักแมงลัก ใส่ชะอม เสร็จ
เมนูวันนี้ง่ายๆเลยนี่
ใส่ลงไปเลย
แล้วก็มีไข่มดแดง
ไข่มดแดงสำหรับคนกรุงเทพนี่หากินยากแล้วนะ
เนี่ยนี่เราไปซื้อมาแค่นี้เนี่ย1ใบตองนะ
เท่าไหร่ว้ายมดแดงเป็นตัวเลย
แม่เปิ้ล
พญามดพี่โอ่ง
แม่มันไง
ว้าย
นั่นแหละเพิ่นว่าแม่เปิ้ล
โอ้ยแม่องค์ประกาศใส่ ให้มันไปเห็นห้างไหมเอานี่จะใส่ไปเลยไข่มดแดง
ว้า แยกไม่ออกแล้วไหนไข่มดแดงไหนข้าว
อู้น่ากิน
อันนี้อะไรพี่โอ่ง
เกลือ เมื่อกี้ใส่เกลือนะ
อันนี้อะไร
เกลือเม็ดยาว
อุ้ย ถ่ายไม่ทัน เป็นไงหรือมันไม่เผ็ด
เออมันก็เป็น
เอาหมกพริกลงไปอันลูกโดดลงไปเป็นไร
แปลกๆกว่าไหม อืม
ใช่นี่เหรอ
อ่ะเห็นไหม จริงๆใบน้ำยานางมันเยอะ
ใช่แล้ว
นี่
อัน
สุดท้ายแล้วก็ใส่ผักเนี่ยพอเลย
มีอะไรบ้าง
ใบแมงลักกับชะอม
ลงเลยลงเลย ต้นขาคนสีคนเขียวมันสิกระดาษเนื้อละโมง
อุ้ยแต่พี่โอ่งพอใส่ชะอมลงไปหอมเลยอะหอมชะอมเลยอะเอ้าไม่ต้องรอให้สุกอะไรหรอ
บ่
เสร็จแล้วเหรอ
ผักมันสิปากหม้อไหม
ว้าย
นั่นแหละ
พี่โอ่งทำอะไรอยู่พี่
ไปอีกใส่กรอก ไส้กรอกอีสานครับเราจะกินกับแกงหน่อไม้แล้วก็อ่อมปลาไหลถ้าแบบไม่อยากให้มันแบบไหม้หรือว่าโดนเปลวไฟมันจะดำใช่ไหมก็ต้องห่อใบตองแล้วมันจะหอมอร่อย
อืม ปิ้งนานไหมพี่
ก็จนกว่าจะสุกอะใบตองแห้งอะใบตองไหม้หมดอะเพราะว่าถ้าใบตองไหม้หมดแล้วนะไส้กรอกข้างในก็ไม่เหลือ เช้าวันนี้ของการทำกับข้าวเราก็ มันเป็นเช้าวันที่เราต้องมาเข้ามาดูบ้านใช่ปะเราก็เสร็จแล้ว เราได้เลี้ยงเจ้าของกระเบื้องด้วย
ไป รอดู
รอดูนี่เสร็จแล้วเรารอเตรียมกินรอพี่ไปออกมาจากโรงแรมด้วย
พี่ไปมาแล้ว
ทำกับข้าวเหรอ
พี่โอ่งทำกับข้าวรอพี่ไปค่ะ
ขอบคุณครับ
บอกคนดูว่าทำให้เพื่อนมีเพื่อนใหม่
แม่บอกมึงไม่ใช่เพื่อนกู นี่วันนี้จะได้กินอาหารอีสานแบบว่าดิบๆเลย
ได้เลย
ไม่ใช่ลึกนะครับ ดิบ
นี่
อาหารแบบไม่สุกเดี๋ยวผมเตรียมสำรับข้าวให้เดี๋ยวออกมากิน
เตรียมตับสำหรับข้าว ว้าย
หน้าปาก
โอ้แมงวันก็หลาย
ถ้าเขาโบราณเลย
จัดสำรับจัดสำรับ
จึงไล่แมงวันไว้
ปกติถ้ากินกันเองวางบนโต๊ะนี้เลยนะคะ
ใช่
อันนี้คือต้องมีสำรับข้าวนิดนึง
นี่ครับอ่อมปลาไหล อันนี้จุดธูปไม่ได้ไหว้เจ้าที่นะไล่แมงวัน
<laughs> พี่ไพบอก
แม่บอกว่าเวลาฝนมันตกแล้วมันเยอะแต่ว่ามันไม่ได้มาตอมกับข้าวเราหรือว่ามาตอมอ่ะทุกอย่างนี่โอ่งทำเองนะพี่ไปเมื่อคืนอ่ะที่โอ่งเข้าไปโรงแรมแล้วโอ่งก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ออกไปหาปลาไหล
ไม่น่าใช่ คุณว่าเมื่อวานแม่บอกว่าพ่อมีเตรียมไว้ให้
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เขารู้กันหมดนะคะ มาถึงแค่เอาวัตถุดิบลงหม้ออย่างเดียวเลยค่ะ
อะไรประมาณนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ตอนนี้แค่เราอะแข็งแรงใช่ปะไอ้
นั่นน่ะสิ
ไม่มั่นใจนะ
นี่คือแบบ
แต่สีบัวสวยนะครับ
สวยใช่ไหมครับ
<coughs> เข้ากับสีตัวเหล็กพอดี
อันนี้คือดูนะการเราต้อนรับ CEO ด้วยแกงหน่อไม้อ่อมปลาไหล
แล้วนั่งแค่ที่ไม่รู้จะล่วงหรือเปล่าด้วย
คือ
ไม่มั่นใจแม่บอกไม่มั่นใจ
วาว CEO พันล้านมาฝากชีวิตไว้กับแค่ที่แบบโคงเคง เอาจริงปะแล้วเอาถาดที่ออกปะ
ไหว โอ้ย
อุ้ยพี่โอง
ยังไม่ทันขึ้น
ยังไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
ยังไม่ทันขึ้นเลย
มาครับ
คนหลังก็ต้องบอกให้ขึ้น
ขึ้นเลยพี่
พี่ไปกลัว ไม่ต้องห่วงค่ะมีกล้องจับภาพไว้อยู่ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเราได้คอนเทนต์หนึ่งอัน
พนักงานเขาจะอยู่ไงถ้า CEO เขาเป็นอะไรไป
เดี๋ยวให้พี่ไปชิมก่อนเลยพี่โอ่งเพราะว่าพี่โอ่งชิมของตัวเองมาเยอะแล้ว
อ่ะ อันนี้แกงหน่อไม้สูตรพิเศษ
เอาขาว่างผมจะว่าอะไร
เสร็จยังไง
คือ มันเป็นสูตรพิเศษพี่ต้องชิมก่อนว่ามันอร่อยไหม
ไม่อร่อยเขาพูดเลยนะคะ
ว่า
อร่อยว่ะ
อุปทานจะได้อุปทานหมู
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อยจริง
แต่ว่าโอ่งจะใส่ปลาหมึกแห้งไปด้วย อันนี้ข้าวเหนียวครับเครื่องสุกยังไส้กรอก
อืม อ่อมปลาไหล
ฮะ
อันนี้คือของเด็ดที่นี่เลยนะคะแกงอ่อม
ปลาไหลไม่ใช่ปลาไหลเลี้ยงปลาไหลก็คือปลาไหลนั่นแหละที่แม่ไปซื้อชาวบ้านมาปลาไหลนาครับ
อร่อยจริงไหมครับพี่ไป
ครับ
อร่อยจริงครับอร่อยวันนี้สบายแล้วได้กินกับข้าวฝีมือโอ่ง
ฝีมือเราจริงปะวะ
จริง
วางแผนตั้งแต่เมื่อคืนนะคะว่าเราจะทำอะไรให้พี่ไปกินกันดี
อืม
ตอนเย็นพี่ไปกลับกี่โมงถ้าไม่ถ้ากลับเย็นน่ะ
พาไปเที่ยวเหรอ
ทำ
ทำอีกแล้ว
อาหาร
ทำอาหารอะไร
น่าจะดูแล้วน่าจะเย็นๆครับน่าจะอยู่ตรงนี้รอเคลียร์
เพราะว่าเมื่อกี้องค์บอกช่างพี่ไปแล้วว่าเดี๋ยว ทำให้พ่อทำก้อยเนื้อให้กิน
อืม
ต้มไก่
พี่เขาชอบนะคะพี่โอ่ง
มีต้มไก่ด้วย
รสชาติสำหรับคนกรุงเทพแบบเรากินได้ไหมคะพี่
มันจะเป็นแบบอีสานอีสานหน่อยขออนุญาตยกขาผ้าตรงนี้นะพี่
เสิร์ฟเมนูต่อไปนะคะ
ของอร่อยอัน ใส้กรอกอีสานย่างมันจะไม่เหมือนใส้กรอกอีสานแบบว่าที่อยู่ตามกรุงเทพอะที่มันจะข้าวเยอะแต่นี่จะเป็นเนื้อ เนื้อล้วนนะครับเอาไว้กินกับข้าวเอากลับไปกินบ้านมาเดี๋ยวไปซื้อมาให้ชิมก่อนชิมดูก่อน
แต่พี่น้ำน่าจะอยากเอากลับนะหนูดูแล้ว
เอาปะ ไม่เดี๋ยวองไปซื้อมาให้เดี๋ยวองไปซื้อมาให้เดี๋ยวองไปซื้อมาให้แล้วก็เอาใส่ลังโฟมนะ
หน้าตาพี่ออก
หม่ำไงซื้อหม่ำ ที่เราซื้อครั้งที่แล้วอะ
มันคืออะไรครับ
ขายเต็มไปหมดเลย
หม่ำมันคือเป็นเนื้อวัวกับเครื่องใน
ซึ่งเอามาทำเหมือนใส้กรอกอีสาน
ใช่แต่โอ้ร้อน
แหมกินหมูกินเนื้อได้แล้วเอาใหญ่เลยนะ
เป็นอย่างว่าอาหาร
นี่พี่ไปคืองานแรกเลยนะคะที่พี่โอ่งกินหมูกินเนื้อ
ยังเหรอ
เพิ่งไปขอพระพิฆเนศกันมา
อืม
ว่าขอกลับมากิน
แต่นี่เปรี้ยวแล้ว
ใช่
เปรี้ยวแปลว่า
ว่ากำลัง
อร่อย
กำลังดีเลย
อันนี้จะเป็นเนื้ออันนี้จะเป็นหมูอุ้ยอร่อยว่ะ เกือบ10 ปีแล้วไม่ได้กินไส้กรอก
อืม
เกือบ10แล้วสำหรับพาข้าวเราขาดอะไรรู้ป่ะ
อะไร
ผัก
จริง
แต่ว่าไม่ต้องไปเพราะ
แต่ว่ามีนะผักอะ
กินหมดแล้วครับ
มันแปลกๆว่ากินข้าวพร้อมกลิ่นธูป
ไล่แมงวัน อ่ะพี่โอ่งคิดดูว่าจะมีเจ้าของแบรนด์คนไหนมานั่งร่วมกินข้าวกับพี่โอ่งบนแค่นี้
ถ้าใครดูคลิปบ้านที่แล้วนะ
อืม
ผมให้ขายของเองด้วย
<laughs> เอางี้ถ้าแบรนด์ต่อไปเข้าจะต้องมานั่งกินที่โต๊ะนี้เท่านั้น
ถ้าคุณมาคุณก็ต้องโดน
<laughs>
เคยมาอีสานแล้วมากินอาหารแบบบ้านๆแบบนี้ไหม
ไม่เคยมาครับอีสานเนี่ยรอบแรกเลยครับ
ว้าย
ถ้าขึ้นบ้านใหม่แล้วโอ้ขึ้นบ้านใหม่โอ่งจะมาไหม
อีสาน มาครับมา
ว้ายเห็นไหมเขาเป็นเพื่อนเราแล้วพี่โอ่ง <laughs> อีสานครั้งแรกคือมาบ้านพี่โอ่งเลยนะมาเจอพี่โอ่งเลยนะ
อีสานครั้งแรกคือแบบสุดๆเลย
แล้วผมเอาซะพี่ไปไม่เหลือค่า CEO ทุกคนต้องเห็นนะนี่เว้ยช็อตแรกที่เดินเข้าบ้านมาเรารู้อยู่แล้วว่ากระเบื้องเข้ามาใช่ป่ะ
อ่า
แล้วพี่ไปก็เดินคุมงานยืนอันนี้ขอโทษจริงนะ
ครับ
คุณนึกว่าเซลล์ แต่น่ารักนะทุกคนจะเห็น CEO พันล้านมานั่งกินอย่างนี้ยากนะ
แล้วพูดไปมั่วไม่รู้ด้วยนะว่าพี่ไปเป็นพันล้านจริงหรือเปล่า
จริงๆมันน่าจะหมื่นป่าวะ
อาจจะ
อ่ะมีโรงงานกระเบื้องอ่ะ
ก็จริง
มีโรงงานไม้
แล้วส่งออกด้วยแบบว่า
ไม้
ขายให้แบรนด์อื่นด้วยเป็นไงล่ะ พี่ผมมีเพื่อนรวยนะคะ
แล้วก็พี่ไปบอกว่าบ้านที่กรุงเทพเหลือที่ไหมมีต้นไม้โอ๊กไม้โอ๊ก ยาว2.50 เมตรหน้ากว้างเมตรนึงอ่ะ
แต่ประเด็นคือเราตอนนี้เราอยู่บ้านคนอื่น
ใช่ตอนนี้เราอยู่บ้านพี่เจ
เดี๋ยวจะมาลงตรงนี้ก็เกรงใจพี่ไปต้องมาอีสานอีกรอบ
จองไว้ก่อนนะจองไว้ก่อน
จองไว้ก่อน
แต่จริงๆแล้วพี่น้ำนี่ enjoy จริงว่ะ
คุย
เขา enjoy กับอาหารอีสานจริงว่ะ อัน
เดี๋ยว
นี้สบายแล้วมาบ้านเราทีหลังเราดูแลสบายแล้ว
จริงอยากให้พี่น้ำมาเจอกับใครรู้ปะคาริสา
โอ้คาริสาจอย
ให้มากินด้วยกัน
คาริสาคือจอยอาหารอีสานเวอร์ แล้วแกงหน่อไม้เราอร่อยจริง
จริงเดี๋ยวอันเนี้ยพี่ไปบ้านเราเสร็จใช่ปะต่อด้วยออฟฟิศใหม่พี่ป๊อป <laughs> คือดิวยาวเราดิวระยะยาวเลย
พี่ป๊อปกำลังหาออฟฟิศใหม่
ครับ อร่อยครับอร่อย
ถ้าออฟฟิศพี่ป๊อปต้องใช้กระเบื้องยางหรือว่าไม้อะไรบางส่วน
ใช่แล้วก็ส่งพี่ไป
ใช่
คราวนี้ไม่ต้องไปไกลด้วยอยู่กรุงเทพ แล้วพี่ผมคิดว่าพี่ป๊อปจะทำกับพี่ไปแบบที่เราทำกับพี่ไปปะ
แน่นอน
จริงเหรอ
เผลอๆพี่ไปโดนแกล้งด้วยกูจะวะ
เผลอๆให้พี่ไปเป็นคนทำด้วยกับข้าวอะ
ปองกูลยอดนักกอล์ฟ
ว้ายดูจริงนะคะ แต่ไม่รู้เบื้องหลังว่าปองกูลยอดนักกอล์ฟไม่อร่อยนะคะพี่ไป
เอาสรุปคือแหลกไม่ได้เหรอ
กินได้ครับจริงๆอ่ะคนที่บ้านเขาก็กินแค่นี้อ่ะพี่คนอีสานอ่ะ
เขาจะกินแบบพวกเนื้อเวลาแบบแขกกลับมาอะไรเงี้ยค่ะพี่ไปแบบจะซื้อเนื้อซื้ออะไรเงี้ยมา
วันพิเศษอะไรอ่ะ เขาว่า อย่างพ่อโอ่งเวลาเขาจะกินเนื้อเขาจะกินแค่ว่าวันที่โอ่งกลับมาอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าให้เขาไปซื้อเขาก็ไม่ซื้อเพราะมันแพง
ถ้าหนูกะแบบว่าเป็นผู้หญิงกินง่ายอยู่ง่ายแบบพี่น้ำหนูจะน่ารักขึ้นปะ
ทุกวันนี้ก็หน้าเหมือนใบเฟิร์นแล้ว
ไม่ต้องเลย เออก็จริงไม่เหมือนใครพูดใหม่พูดใหม่เลย มีคนนึงพูดใหม่
เหมือนต้าเหนิง เมื่อคืนพ่อโอ่งก็ต้มปลาไหล เขาได้ปลาไหลมา10 ตัวไม่รู้3-4 ตัวพี่ไปอ่ะขายทั้งกระเบื้องขายแบบเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็น่ารักด้วยถ้าใครอยากรู้ว่าพี่ไปขายอะไรก็ไปดูในคลิปบ้าน
แต่ เมื่อวานหนูไลน์บอกพี่ปิมว่าพวกเรากำลังมีภารกิจคือตีสนิท CEO แบรนด์กระเบื้องมาเป็นเพื่อน อ่ะให้พี่ทายเลยว่าคำแรกที่พี่ปิมพิมพ์มาพี่ปิมพิมพ์มาว่าอะไร
ว่าอะไร
เขาโสดไหม
โสดนะจ๊ะ
ชัดนะคะ อันนี้เมื่อกี้พี่น้ำพูดเองกับปากเลยนะคะพี่โอ่งไม่โสดนะคะ
ลูกสะใภ้ทำไมหลายใจจัง
อะไรนะคะแม่
ลูกสะใภ้แม่ทำไมหลายใจจัง
เอามาเถอะ
อุ๊ยลูกสะใภ้แม่ทำไมหลายใจจังแม่บอกยอง มื้อเย็นเลี้ยง CEO เสร็จแล้วเหรอ
ยังเนี่ยแกงอ่อมCEO ได้กินแกงอ่อมอีกแล้ว
นี่แต่ตอนเย็นเป็นอ่อมเลือด
อ่อมเนื้อ อ่อมน่องลาย
ว้ายไม่ใส่ปลาร้าด้วยใช่ปะ
ขวายใช่เหรอ
มาเสิร์ฟแล้วค่ะอาหารเย็น
เย็นCEO ก่อนกลับกรุงเทพเดี๋ยวมีต้มไก่
ที่เดิมเลยนะคะ
ที่เดิม
พี่ไปทานได้เลยนะคะพี่
นะครับ
ว้ายต้มไก่แบบนี้เหรออร่อย
มื้อเย็น CEO ก่อนกลับ ก็คือทำงานจนได้กินข้าวเย็นทีเดียวเลยข้าวกลางวันไม่ได้กินกันดูดิ
อ่าใช่ ใช่
ตั้งแต่กินข้าวแกงหน่อไม้ไป นี่
เดี๋ยวเสร็จแล้วมากินข้าวนะ
กินข้าวกินข้าว
กินข้าว
แล้วท่านพระเจ้าตักไปนั่งพูดก็ได้หรือมานั่งพี่ก็ได้เป็นไงเคยกินแกงอ่อมแบบบ้านๆแบบนี้ไหมฮะ
มันไม่นัวเท่านี้ครับ
อันนี้มันนัวปะ
นัว
นัวเพราะว่านี่ น้ำมันจะสีดำข้นๆนะเหมือนน้ำตก
อืม
เป็นไงบ้างพี่น้ำ enjoy นะอีสาน
แย่ต้องรับงานอีสานเพิ่ม
ทำงานใกล้ๆเสร็จนี้ก็แวะมากินเดี๋ยวให้แม่ทำข้าวให้กิน
มาพ่อ
โอ้ย
อันนี้ไม่ขมครับ
โอ้โห ชิมก่อนเหรอถ้าไม่ไหวเดี๋ยวไปคั่วให้
มาพี่
อ่ะ อุ้ยต้มไก่
โอ้ยครับ
ว้าย
อ่ะ ข้าวเย็นด้วย
เจ้าเห็ดแก้วไม้เพิ่นนะสาว
เฮ้ยพี่โอ่งกินเนื้อแล้วลองกินเนื้อดิบให้ดูหน่อยดิกล้าปะ
ไม่กล้าเหมือนกัน
เห็ดแก้วมีผงนี่ล่ะ
แต่พอผมบอกไม่กล้าแล้ว CEO จะกล้าได้ไง ช้อนพี่ออกมาดิ
กินได้ไหมครับ
กินได้ครับอร่อยครับพ่อ
เอาผักมาให้เราในผักอันนี้มันอันนั้น
นี่ว้ายเนื้อดิบในรอบ10
แต่ถ้าไม่เผ็ดนะ
ปี เป็นไง
เอาโหระพามาไหม
อร่อย
จริงเหรอ
น่าจะระหว่างมื้ออร่อยอ่ะ
นี่เดี๋ยวรอดูเลยน่าจะออกถ้าเกิดว่าพี่ไปไม่อร่อย
อร่อยอร่อยนี่ช้อนสอง
อร่อย
เดี๋ยวว่า
แล้ว
อ่ะ ล่าสุดกูพาCEO กินก้อยแล้ว มันมูเจ้ากินนั่นก้อยกินขมปะ ฮะ
ฟังไม่ออก
ผู้เจ้าอีสานมาเหมือนบ่ ฮะ กินขมยุ่นปะกินขมยุ่นปะนะพ่อ
ฟังไม่ออกนะคะจบ <laughs> จบนะ
ไม่นึกว่าอีสานหมดแสดงว่าอีสานไม่หมด
สตอ
อ่ะนี่มีสตอด้วยอ่ะ ฟิวชั่นจัดเลยกินก้อยกับสตอ ขมแล้วขมอีก
เต็ม steam อะพี่โอ่งทำกับ CEO เต็ม steam อะไม่ใช่อะไรนะดีอย่างเดียวพี่โอ่งไม่ให้เขาทำกับข้าวให้พี่โอ่งกินนะ <laughs> แล้วพี่โอ่งให้พี่ไปกินข้าวเวลาเนี้ยเดี๋ยวเขาแพ้ข้าวเหนียวแบบพี่โอ่งทำไงอะเขาขับรถกลับอะ
เอาจริงปะ โลกใบนี้ไม่มีใครทำแกงอ่อมอร่อยเท่าผมละ
ก็จริง เฮ้ยพูดแบบนี้จำไทเฟกที่เราไปได้ไหมเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้เป็นพรีเซนเตอร์หรอก <laughs> แล้วที่งานไทเฟกอร่อยปะที่เป็นแบบสำเร็จรูปอะ
แต่ว่ามันสู้อันนี้ไม่ได้ ต้มไก่มันจะเป็นแบบต้มไก่แบบบ้านๆนะไป เดี๋ยวก่อนที่พี่ไปกับพี่น้ำจะกลับเรามี ของฝากไว้ด้วยหนึ่งลัง
ว้าพี่น้ำชอบเลยนะคะ
ใส้กรอกอีสาน
กลับบ้านไปปิ้งกันให้วุ่นเลยนะพี่โอ่ง
ไปเรา กินข้าวเดี๋ยวให้ CEO กินข้าวแล้ว CEO จะได้กลับกรุงเทพ
วันนี้เราทำอาหารแบบใหม่เนาะ ทำอาหารแบบให้แขกกินแล้วไม่ค่อยมี insert อาหารเพราะว่าแม่เตรียมไว้หมดเลยทุกอย่าง
ไม่มี ทำอาหารต้อนรับ CEO
เป็นไม่ใช่พี่โอ่งนะเป็นแม่ต้อนรับ
แล้วนี่ก่อนกลับนี่แม่เอาอะไรมาให้ CEO ไม่รู้
ว้าย
ครับครับ
หมอน
ไม่มีอะไร
โอ้ยไม่ครับขอบคุณครับไม่ครับยินดีครับ
ขอบคุณมาก
CEO ลงบ้านไป200,000 กว่าได้หมอน4 ใบ
กับข้าวสองมื้อ
คุ้มแล้วนะพี่ไปนะไม่ผมก็คุ้มแล้ว
สบายมาก
ไปพี่โอ่งปิดคลิปหรือให้พี่ไปปิดอีก
เอาอีกเหรอ ครับก็ฝาก colosio ด้วยครับผลิตภัณฑ์ไม้พื้น ครบจบที่ colosio ครับผม
เผื่อได้ทุนคืนจาก200,000ที่บ้านหลังนี้นะคะ
มีทั้งไม้จริง SPC แล้วก็ไม้สักไม้วอลนัทไม้โอ๊กไม้โอ๊กนำเข้าด้วยนะครับ
ว้า นี่เริ่มจำ key message ได้แล้วนะคะเนี่ย
จบแล้ว
ตอนที่ CEO กำลังกลับ
แล้วถ้าคุณไปดูคลิปบ้านนะ key message ผมไม่ได้พูดเลย ไปพูดหมดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเราจะพาใครมากินข้าวที่บ้านอีก
ไป
วันนี้เรา มี CEO มากินข้าวที่บ้านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมทุกคนช่องกะละมังหม้อโอ่งครับคลิปนี้เราขอบคุณพี่ไปอีกรอบนึงนะพี่ไปพี่น้ำนะครับขอบคุณครับ colosio นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ